ก็วันนี้เป็น ทางจังหวัดพิจิตรนะครับร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรจัดงานของดีเมืองชาละวัน 2022 @พระนครนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ก็ถือว่า เราได้ ขน สินค้าที่เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ชั้นนำของจังหวัดพิจิตรมา ให้ชาวกรุงเทพมหานครได้ช็อปกันในวันนี้นะครับ เราจัดงานระหว่างวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคม 2565 ที่ลานโปรโมชั่น ชั้น 1 ศูนย์การค้า เจเจมอลล์ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เรียนท่านว่าครั้งนี้เป็นการนำของดีเมืองชาละวันมาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งที่2ปีที่แล้วเราก็มา ปีนี้ก็มาอีก โดยอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ รวมทั้งส่งเสริมการตลาด ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่จะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีความกินดีอยู่ดี ตั้งแต่ฐานรากเชื่อมโยงจนถึงตลาด ให้ชุมชนนั้นมีแหล่งที่ จำหน่ายสินค้านะครับขยายช่องทางทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ ซึ่งในวันนี้เองก็ต้องบอกว่า สินค้าที่ได้นำมานั้นเป็นสินค้าที่ เป็นของดีของจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่เรียกว่าของดีเมืองชาละวัน ไฮไลท์ในงานที่น่าสนใจวันนี้ก็จะมีสินค้าที่เป็นผ้าทอ มัดหมี่นะครับ ก็มีผลไม้ที่ขึ้นชื่อก็คือส้มท่าคอยครับ ซึ่งมี ลักษณะที่มีคุณเฉพาะตัวแล้วขึ้นทะเบียน GI GI ก็คือเป็นสิ่งบ่งชี้ทางประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็มี มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองมะยงชิด ข้าวสารจังหวัดพิจิตรแล้วก็มีข้าวหอมมะลิ105นะครับก็อีกหลายๆผลิตภัณฑ์ครับที่เป็นสินค้าแปรรูปไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากการแปรรูปกล้วยน้ำว้า เครื่องสำอางที่เป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวเจ้าของจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งเป็น สินค้าที่ทำให้ชาวกรุงเทพมหานครได้รู้จักพิจิตรได้มากขึ้นว่าเรามีสินค้าดีๆในพื้นที่อย่างนี้ ก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวน พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงครับได้มาจับจ่ายใช้สอยและก็ของดีของจังหวัดพิจิตรในวันนี้นะครับ